วันนี้มีคลิปไวรัลมาให้เพื่อนๆดูนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นยังไม่ถึงหนึ่งวันเลยค่ะ มีทันตแพทย์ชายคนหนึ่งกำลังจะเดินทางจากลอนดอนไปยังแมนเชสเตอร์ แต่แล้วนะคะ เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้น เพราะว่ามีผู้หญิงที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามอยู่ดีๆค่ะ ก็มาบอกว่าให้ทันตแพทย์ชายคนเนี้ยกลับไปที่ประเทศของตัวเอง คือแบบว่าเป็นเหตุการณ์ที่เขาบอกว่าตกใจมากๆเลยนะคะ ที่อยู่ดีๆเนี่ยก็มีผู้หญิงที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม พูดบอกว่าให้กลับไปโมร็อกโกเลยปะ โมร็อกโกอะ ตูนิเซีย โดยทันตแพทย์ชายก็ได้บอกนะคะบอกว่าเป็นคำพูดที่ไม่สุภาพเลย ฉันเกิดที่นี่ แล้วคุณล่ะเกิดที่นี่ไหม อย่ามาพูดจาดูหมิ่นกันแบบนั้นนะ เป็นคนอังกฤษหรือเปล่า ซึ่งทันตแพทย์ก็พูดหลายครั้งนะคะบอกว่าการที่คุณพูดเนี่ยแสดงให้เห็นเลยว่าคุณเป็นคนที่เหยียดผิว อยากจะรู้จริงๆว่าคุณเกิดที่นี่หรือเปล่า คุณควรจะต้องมีความเคารพซะบ้างนะ ไม่ควรจะพูดกับใครด้วยคำพูดแบบนั้น เพราะมันแสดงถึงว่าคุณน่ะไม่มีความเคารพเลย ส่วนผู้หญิงนะคะบอกว่าอย่ามาพูดเสียงดังกับฉันแบบนั้นนะ อยากคุยกับใครแบบนั้น และก็ฉันจะพูด ฉันอยากจะพูด แล้วดูวิธีที่คุณพูดกับฉันสิ คุณจะมาตะโกนใส่ใคร โดยทันตแพทย์ก็ตอบนะคะบอกว่าคุณเนี่ยเป็นพวกเหยียดผิว อย่าไปพูดจากับใครแบบนั้นอย่างเด็ดขาด อยากจะรู้จริงๆว่าพ่อแม่ของคุณหรือแม้แต่ตัวคุณเอง เป็นพวกผู้อพยพหรือเปล่า หัดมีความเคารพคนอื่นซะบ้างนะ และผู้หญิงก็ตอบด้วยนะคะบอกว่าไม่ ฉันจะไม่ขอโทษอย่างเด็ดขาด โดยทันตแพทย์ชายค่ะก็บอกว่าคุณจะต้องหยุดพูดแบบนั้น ถ้าเกิดคุณพูดดูถูกคนอื่นแล้วก็คำเหล่านั้นอาจจะกลับไปที่ตัวคุณเอง อย่าพูดกับคนอื่นด้วยความไม่เคารพแบบนั้น นั่นคือสิ่งที่คุณควรจะต้องพูดคำพูดที่ดีกว่านี้ ซึ่งระหว่างนั้นนะคะก็มีคนที่นั่งอยู่ในขบวนรถไฟเดียวกันค่ะ ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ทันตแพทย์ก็เลยพูดขึ้นมานะบอกว่าผู้หญิงคนนี้บอกว่าให้ฉันเนี่ยกลับไปประเทศของฉัน และเธอก็ชูนิ้วกลางขึ้นมาด้วยนะ คือแบบจริงๆเนี่ยฉันคิดว่าเธอเนี่ยน่าจะเป็นผู้อพยพซะเองมากกว่าเธอคิดว่าเธอเป็นใครกันแน่ถึงมาพูดแบบนั้น คุณเป็นผู้หญิงที่น่าขยะแขยงที่สุด โดยระหว่างการสนทนานะคะ ผู้หญิงก็ยังพูดอีกค่ะ บอกว่าทันตแพทย์ชายคนนี้ก็เป็นแบบนั้นจริงๆนี่ แล้วก็ไม่เห็นรู้จักฟังคนอื่นเลย โดยทันตแพทย์ชายก็ได้บรรยายนะ บอกว่าผู้หญิงคนนี้นอกจากจะจ้องมองเขาตลอดทางตั้งแต่ขึ้นรถไฟมา นอกจากนั้นยังไม่พอ ยังเอาเท้ามาดันที่ด้านล่างด้วยนะคะ ขนาดไม่ได้เอาเท้าไปอยู่ใกล้ๆเนี่ย ยังเอาแบบเท้ามาดันตลอดเลยคุณเป็นผู้หญิงที่วางตัวได้แย่มากๆ ซึ่งมีหลายคนเลยนะเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะ ทาซอสมาถามบอกว่าผู้หญิงคนนี้มาจากไหนเนี่ย กัฟฟี่บอกว่าน่าจะเป็นคนอินเดียนะ บางคนก็บอกว่าดูจากตาของเธอน่าจะเป็นพวกปากีสถานมากกว่า ทิกกี้บอกว่าดูแล้วอาจจะเป็นคนศรีลังกาก็ได้นะ ซาร่าบอกว่าดูแล้วคล้ายๆกับเป็นคนอินเดียเลยเนาะแต่ฉันไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคนอินเดียที่มาอยู่ในอังกฤษเนี่ยทำไมถึงแบบชอบเหยียดผิวจังเลยแอนเจล่าบอกว่าพวกเนี้ยน่าจะมีปัญหาทางด้านสมองมากกว่านะโยเน่ค่ะบอกว่ามาดูที่ดูไบสิมีเหมือนกันเลยเป็นพวกคนอินเดียทำไมถึงชอบเหยียดผิวก็ไม่รู้แมนดี้ค่ะบอกว่าโอ๊ยแบบนี้สงสัยจะต้องส่งเธอให้กลับไปประเทศของเธอแล้วล่ะเอมม่าค่ะบอกว่าฉันรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นคนปากีสถานมากกว่านะเพราะว่าที่แมนเชสเตอร์เนี่ยส่วนใหญ่มีคนปากีสถานอยู่เยอะมากๆเลยแหละคิโก้ค่ะบอกว่าโอ้เท่าที่ดูเนี่ยเธอไม่ใช่คนอังกฤษอย่างแน่นอนเบอร์นาร์ดบอกว่าดูหน้าตาของเธอสิระหว่างที่เธอกำลังทำแบบนั้นดูเหมือนเธอก็อายตัวเองเหมือนกันนะและที่สำคัญฉันรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้หน้าตาเธอดูเหมือนกับคนเมาเลยอะมากกี้ค่ะบอกว่าทำไมผู้ชายที่อยู่ข้างๆเธอถึงสามารถนอนหลับได้ท่ามกลางที่กำลังเกิดเรื่องโกลาหลอยู่เนี่ยนะไม่เข้าใจเลยจริงๆจิสิโก้ค่ะบอกว่าก็เข้าใจแหละเรื่องแบบเนี้ยเหมือนกับว่าเรื่องของใครก็เรื่องของตัวเองเขาคงไม่อยากจะไปยุ่งอะแคนดี้ค่ะบอกว่าผู้หญิงคนนี้เธอมีกระจกหรือเปล่าเนี่ยเธอไม่รู้ตัวเองเลยหรือไงว่าตัวเธอเองนั่นแหละเป็นผู้อพยพเธอเนี่ยทำตัวที่น่ารำคาญมากๆโซฟีค่ะบอกว่าโอ้โหด้วยความสัตย์จริงนะแค่ดูหน้าของผู้หญิงคนนี้ก็รู้แล้วว่าเธอเนี่ยน่าจะเป็นคนอินเดียหรือไม่ก็ปากีสถานยังไงเธอเป็นคนที่อพยพมาอยู่แล้วล่ะไม่ใช่คนอังกฤษแท้ๆอย่างแน่นอนอาลีบอกว่าดูตอนสุดท้ายสิหน้าเธอเหมือนกับจะร้องไห้อยู่แล้วนะสงสัยจะมีคนให้ความสนใจมองมาที่เธอเยอะมากเลยแต่ว่านั่นแหละฉันรู้สึกว่าเป็นการกระทำที่น่าอายแล้วก็น่าขยะแขยงจริงๆทาฟค่ะบอกว่าผู้หญิงคนนี้เธอดูเหมือนว่าเธอมึนเมานะเธอคงลืมอะไรไปสักอย่างหรือไม่เธอก็คงกำลังค้างอยู่อะส่งเธอกลับไปประเทศที่เธอมาดีกว่ามั้งโอลิเวอร์ค่ะบอกว่าอุ๊ยทำไมผู้ชายที่นั่งอยู่ข้างๆเธอเนี่ยถึงทำเป็นแกล้งหลับล่ะฉันเห็นแบบนั้นแล้วตลกจริงๆอับดุลค่ะบอกว่าฉันบอกเลยนะว่าถ้าเกิดมีคนมาพูดแบบนั้นต่อหน้าฉันพวกเขาเนี่ยจะต้องฟันหักอย่างแน่นอนฉันไม่มีทางปล่อยให้พวกที่มาพูดจาเหยียดคนอื่นเนี่ยพูดแบบนี้ได้อย่างลอยหน้าลอยตาหรอกและแล้วเหตุการณ์นี้นะคะไม่ใช่แค่การพูดจาเหยียดผิวกันเท่านั้นค่ะสุดท้ายแล้วนะคะบอกว่าเรื่องราวนี้กรรมตามทันทันทีสำหรับผู้หญิงที่พูดจาเหยียดผิวบนรถไฟคันนี้หลังจากที่มีช่วงเวลาที่ตึงเครียดมาพอสมควรดูเหมือนว่าทันตแพทย์ชายกับผู้หญิงคนนี้จะทะเลาะกันเป็นระยะเวลานานตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงสิบสามนาทีตั้งแต่สถานีลอนดอนยูสตันไปจนถึงแมนเชสเตอร์พิคาดิลีเลยแหละและแล้วสุดท้ายเหตุการณ์ก็จบลงด้วยดีผู้หญิงคนนี้ได้รับกรรมของเธออย่างทันทีเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่นำตัวเธอออกจากขบวนรถไฟนี้ทันทีหลังจากที่ผู้หญิงคนนี้เหยียดชายที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามเธอโดยการพูดคำว่าให้กลับไปโมร็อกโกหรือว่าตูนิเซีย ลิสมิเนียค่ะบอกว่าอ้าวแล้วหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นแดเนียลบอกว่าดูแล้วท่าทางเธอน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างและที่สำคัญมีคนบอกว่าผู้หญิงคนนี้ดูเหมือนกับว่าน่าจะเป็นคนอินเดียนะจอชค่ะบอกว่าแหมฉันน่าสนใจจริงๆเลยนะฉันอยากจะรู้จริงเลยว่าเวลามีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นถ้าเกิดมีคนร้องเรียนเจ้าหน้าที่ในระบบขนส่งของอังกฤษจะแบบว่ามีเจ้าหน้าที่ให้ลงจากรถไฟแบบนี้แล้วก็ต้องมาแจ้งด้วยมาว่าเกิดอะไรขึ้นโจโจ้บอกว่าคำพูดของผู้หญิงคนนี้เหมือนเป็นคำพูดที่ไม่เคารพคนอื่นเลยแต่ขอบอกเลยนะจริงๆเนี่ยเขาอาจจะไม่ใช่คนผิวขาวแต่ตัวเธอเองก็ไม่ใช่เป็นคนผิวขาวเหมือนกันหากเป็นคนที่เกิดที่อังกฤษและเป็นคนอังกฤษก็ไม่ได้มีความจำเป็นนะว่าคนที่เกิดที่อังกฤษเนี่ยจะต้องเป็นคนผิวขาวเท่านั้นซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทันตแพทย์ชายคนนั้นเนี่ยมีสีผิวอะไรแต่อย่างไรก็ตามผู้หญิงคนนี้ไม่ควรจะพูดจาเหยียดแบบนั้นแฮร์รี่บอกว่าทันตแพทย์ชายคนนั้นเป็นพลเมืองของสหราชอาณาจักรซึ่งจริงๆแล้วทุกคนควรจะเคารพสิทธิและเสรีภาพของผู้คนอื่นไม่ว่าเขาจะมาจากประเทศอะไรหรือว่ามีผิวสีอะไรก็แล้วแต่ผู้หญิงคนนี้ไม่ควรจะพูดจาแบบนั้นโมนิก้าบอกว่าผู้หญิงที่เหยียดผิวเธอมีจุดจบแบบนั้นก็ดีละถูกไล่ลงจากขบวนรถไฟไปเลยแต่ฉันอยากจะรู้นะว่าเธออะจะไปนั่งขบวนรถไฟขบวนอื่นหรือเปล่าหากเธอไปพูดจาแบบนั้นใส่คนอื่นอีกคงจะแย่แน่ๆเลยลาวี่ค่ะบอกว่าเธอรู้หรือเปล่าว่ามีคนอินเดียบางคนคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนผิวขาวนะเพราะว่าที่อินเดียเนี่ยจะมีคนอินเดียบางกลุ่มที่มีผิวคล้ำมากๆหรือว่าสีน้ำตาลโมบูด้าค่ะบอกว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นพวกนักแสดงตลกที่มาจากประเทศอินเดียหรือป่ะบูอามัดค่ะบอกว่าไม่แน่นะผู้หญิงคนนี้เธออาจจะเพิ่งได้พาสปอร์ตอังกฤษก็ได้แต่จริงๆเนี่ยเธอน่าจะเป็นคนอินเดียเพราะว่าดูหน้าตาแล้วก็ดูสีผิวเธอไม่น่าจะเป็นคนอังกฤษอยู่แล้วแหละเจอเก้นบอกว่าโอ้ฉันคิดว่าคนแบบนี้มีเยอะนะโดยเฉพาะในลอนดอนตอนนี้ในลอนดอนมีคนอินเดียเต็มไปหมดเลยแหละเลลีน่าบอกว่าผู้หญิงคนนี้ดูเหมือนเป็นคนอินเดียเลยถ้าเกิดว่าให้ฉันเดานะเธอจะต้องเป็นคนอินเดียแน่ๆแต่ว่าการที่เธอพูดจาเหยียดเชื้อชาตินั้นแย่มากๆแต่ขอบอกตามตรงว่าคนอินเดียเนี่ยชอบพูดจาเหยียดเชื้อชาติมานานหลายทศวรรษแล้วนะซึ่งตอนนี้เนี่ยพฤติกรรมแบบนี้ก็กำลังแพร่กระจายไปยังส่วนต่างๆของโลกใบนี้ฉันรู้สึกว่าคนอินเดียเนี่ยเป็นคนที่ไม่น่าคบหาเอาซะเลยแล้วเพื่อนๆล่ะคะเห็นเหตุการณ์แบบนี้แล้วมีความรู้สึกยังไงกันบ้างอย่าลืมมาร่วมกันคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ